ช่องฟ้าแวบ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 
เออ หนูดี on tour จ้า
ไลฟ์ยัง
ไหนอยู่คนดู
คนเข้ามาดูกันยังถึงล้านคนยัง
ยังเลยร้อยถึงล้านคนก่อน
โอเค เรานั่งกันมา
จริงๆ อ่ะ นั่งตรงนี้ก็ได้หนูดี
อ่านั่งตรงนี้
เมื่อย บอกเลยว่าเมื่อย โอ้ยห่วย คนดูประมาณตอนนี้สามแสนคน
มา
เออ
สวัสดีจ้ะ
เออสวัสดีจ้า
มือนี่ หมูห้าสิบห้ามาทั่ว อิงฟ้ามหาชนคอนเสิร์ตเด้อจ้ะ
อ่า
ก็
เอ้า
เฮ
เฮ้
้
ตก
อยู่ไหนอะหนูตกใจ
เฮ้เฮ้
เฮ้
เฮ้เฮ้
เฮ้ เฮ้เงียบๆหน่อยเขา
นึกว่าเขาพักอ่ะตอนนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาบอกข่าวดีสำหรับแฟนๆนะครับ
มา
ใครอยากจะมาดูคอนเสิร์ตดูดีตอนนี้เขาบอกว่าบัตรจะเต็มแล้ว
จังไง
ตอนนี้แอบไปสืบมา
ทั้งหมดเนี่ยนะพี่แชมป์จะเต็มแล้ว
ใช่ นี่มีคนบอกว่าบัตรราคา สองพัน เนี่ย เขาอยากจะได้กัน แล้วตอนนี้รู้เปล่าบัตร สองพัน เหลือกี่ใบ
เหลือกี่ใบ
เหลือเจ็ดใบ
<laughs> เอฟจ้าเจ็ดใบนับ
เออ เหลือเจ็ดใบสุดท้าย
เนี่ยนับถอยหลังสิบวิเนี่ยมันก็หมดแล้วค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นรีบ
จริง
เอฟ กันเข้ามาจ้ะ
อ้าวตอนนี้นะครับสำหรับบัตรคอนเสิร์ตนะครับ The Grand Concert อิงฟ้ามหาชนวันที่หกดังเลย
อืม
<laughs> นะวันที่หกสิงหาคมนี่เลยนะครับเหลืออีกเจ็ดใบสุดท้ายบัตรราคา สองพัน บาท ใครอยากจะเหมานะครับพิมพ์ สองพัน เท่ากับเจ็ดมาได้เลยนะครับ สองพัน เท่ากับเจ็ดนะครับ
อ่าสองพันเท่ากับเจ็ด
อ่าแล้วก็มารับ
พาพ่อแม่พี่น้องมาแล้ว
สามพันห้าร้อย หมดแล้ว
จริงปะเนี่ย
จริง สามพันห้าร้อย หมดแล้วแล้วโซนที่แบบว่านั่งติดริมเวทีเนี่ย ห้าพัน ยังเหลืออีกประมาณห้าสิบที่นั่ง
อื
เพราะฉะนั้นใกล้หมดแล้วนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นบัตรตอนนี้เหลือสองราคา
ม
สองพัน กับ ห้าพัน พิมพ์ สองพัน
ว้า
เท่ากับจำนวนหรือ ห้าพัน เท่ากับจำนวนมาได้เลยนะครับ
คือเมื่อวานอะแอบซ้อมใช่ไหมพี่พี่แชมป์แล้วมันก็จะแบบมีซีนให้เราแบบจับเอยจับใจมือกัน
แอ อ่า
แม่ เป็น moment พิเศษนะคะที่เกิดขึ้นครั้งหนึ่งในชีวิตทั้งของพี่ฟ้าแล้วก็ของทุกคนเลยเพราะฉะนั้นอยากให้มากันเยอะๆค่ะบัตร สองพันเจ็ด ใบสุดท้าย เอฟ กันเข้ามาได้เลย
เย่อ่าแล้วก็บัตร ห้าพัน เหลือประมาณ ห้าสิบ ใบนะครับหมดแล้วหมดเลยและนอกเหนือจากนี้ถ้าเกิดใครบอกว่า เอฟ มาในงานคอนเสิร์ตไม่ทันอยากจะไปฮอลล์เล็กด้านนอกเดี๋ยวเราพาไปดูฮอลล์เล็ก
อุ๊ย
เออสามร้อยเก้าสิบ
เอาจีดี
มันอยู่แค่ห่างกันประตูนี่
มันห่างกันประตูเนี่ยอาจแต่อาจจะได้ดูจอนิดๆหน่อยๆพอกรุบกริบใช่ไหมล่ะแต่ว่าได้ดูทั้งคอนเสิร์ตเลย
อ่า สวัสดีครับคุณเอม อ่ามาแล้วนะครับอ่ะ ซี เอฟ มากันได้อ่ะหนูดีวันนี้พี่มีน้ำมาให้เห็นหนูเหนื่อยแล้วพี่ซื้อน้ำมาให้หนูกิน
ไหน
นี่เลยหนูต้องสดชื่นแน่นอนอ่ะหลับตาก่อนหลับตา อ่ะหนึ่งสองสาม ดื่มน้ำได้เลย
ได้ค่ะ ก็ขอบอกว่ากินแล้วเนี่ย
นาง
มีพลังกินแล้วแข็งแรงเพราะว่าแคลเซียมสูงมาก
เอ อ
มาและอีนางตัวดี
นี่ พอฉันบอกว่าเดี๋ยวจะไลฟ์จะไลฟ์แล้วหายไปเลย
ไปไหนมา
แล้วแล้วถามเมื่อกี้ถามไปไหนมารู้ป่ะนางบอกว่าอยู่ข้างล่างก็เลยถามว่าลงไปทำไม
อ่า ไฮสวัสดีค่ะ
อ่า
อ่า มาอะไรกะใจก็มานะคะวันนี้
มาไว้กับเธอ
อ้าวสามเก้าศูนย์เท่ากับหนึ่งมาแล้วอ่ะพิมพ์มาได้เลยบัตรฮอลเล็กสามเก้าศูนย์มาดูกันได้
โอ้ยทุกคนจะไปคิดอะไรเยอะแยะ เอฟเข้ามาเลย
อ่า อ่ามาไลพี่ซื้อน้ำให้กิน
บัตรคอนเสิร์ตเหรอ
คุยเรื่องบัตรคอนเสิร์ตนะลูก
สามเก้าศูนย์
สามเก้าศูนย์ไม่เป็นฮอลข้างนอก
อ๋
เป็นห้องข้างนอกดูจอ
ฮอลข้างนอกมันจะมีจอ
อดูจอ
แอล อี ดี แบบใหญ่เผื่อบางคนบอกว่าเอ้ยมาอยู่บนเวทีนี่นั่งอยู่ตรงนู้นมองอิงฟ้าไม่เห็น
จริงจัง
แต่จะบอกว่า
อยู่ตรงนู้นจอเบ้อเร่อเลย
ครั้งนี้เราจะแบบเป็นพิเศษเลยนะ
อือหือ
ใครที่ F ราคาไหนก็จะได้ใกล้ชิดพี่ฟ้าราคานั้น
อ่า
เป็นแบบนี้เพราะว่าถ้าใครที่แบบยิ่ง
อ่า
F ไกลก็ยิ่งเห็นไกลจะไม่ได้ใกล้ชิดนะคะ เพราะว่าสิทธิแต่ละอย่างเนี่ยเราจะแบบให้แบบ exclusive จริงๆในรอบนี้
อ่าใช่แล้ว อ่ะ
Special สุด
อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศเก้าอี้เดี๋ยวเราให้ดูได้นิดนึงแต่เขาหาว่าแบบเรา spoil ความลับนะครับ
อืม
เขาบอกว่าอันนี้เต็มทุกที่นั่งนะจ๊ะแต่ว่าที่นั่ง่เนี่ยแอบขโมยมาขายเพราะบางคนเนี่ยจองไว้แต่ยังไม่โอน
ใช
ๆอ๋อ
บัตรสองพันตอนนี้เหลืออยู่กี่ที่นั่งรู้ป่ะมาอะไร
ยังไงเล่า
เหลือเจ็ดที่นั่ง เออ
F กันเข้ามาได้เลยจ้าบัตรสองพันเหลือกี่ใบรู้ไหม
เอฟมาเลยจ้า กี่ใบ
เจ็ดใบมาลัย
เหลือเจ็ดใบสุดท้ายห้าม
จริงจัง
ก็คือ
พลาด
ครอบครัวหนึ่งพอดี
อืม
เฮ้ยครอบครัวหนูได้ไหมเนี่ยห้าคน
ชวน ก็คือมีลูกก็ซื้อบัตรให้ลูกมาด้วย
อ่า
มีผัวก็ซื้อบัตรให้ผัวมา
เอาพีมาแล้ว คุณเพชรพี
มีชู
มี
คุณเพชรไพลิน
้
เอ้ย
เอ้ย
คุณ
มี
มี
เพชรไพลินเอ็มมาแล้วขอบคุณค่ะ
เฮ้ยขอบคุณค่
ค่ะ
สองพันเอาเหลือหกที่นั่งแล้ว
ะ ว้าย
อะไรนะ
เอฟแล้วโอนด้วยนะคะปักหมุดเลย
โอนนี่เลขบัญชีปักหมุดอยู่ด้านล่างจ้า
อย่าลืมโอนนะคะแล้วก็มาเจอกับพวกเรา
หกใบสุดท้าย อันนี้หกใบนี้จะเหลือเป็นของชู้ของกิ๊กของอะไรดี
อืม
ของเด็กเด็กน้อย
เด็กน้อย เด็กน้อยอ่
ของ
ของ
า
เพื่อน
ของเฟื่อน
เอ๊ะเขาเพื่อ
อ่าจะแฟนก็ไม่แฟนจะเพื่อนก็ไม่เพื่อน
ก็จะเป็นเฟื่อน
แรงอยู่นะ
อืม
แสดงว่าพี่แชมป์เคยมี
อ่า
อ่ากูโดนแล้ว
พี่แชมป์ พี่แชมป์หน้าแดงเลยนะ
พี่แชมป์หน้าแดง
อ้าวแล้วพระจันทร์เอฟมาตอนนี้บัตรเหลือสองราคา
บัตรเหลือเหลือ
ต่อค่ะ
สองพันเหลือหกที่นั่งห้าพันเหลือห้าสิบห้าสิบที่สุดท้ายนะจ๊ะตรงเนี้ย
อุ๊ย
ห้าสิบอยู่หน้าสุดเลยเหรอ
ใกล้หมดแล้ว เอ้าห้าพันเหรอเธอบัตร วี ไอ พี
ห้าสิบจะสามารถมาติดขอบเวทีได้ด้วยพูดแค่นี้
และที่สำคัญไม่แล้วที่สำคัญอันนี้เซอร์ไพรส์สำหรับแฟนๆที่ซื้อบัตร ห้าพัน
อ่ามีด้วย
ตอนบ่ายเดี๋ยวเรานัดเขามาก่อนทำอะไรรู้ป่ะเดี๋ยวเราให้มา Exclusive Photo ถ่ายรูปกับอิงฟ้าตัวเป็นๆเลยแม่นแล้วแล้วก็มา
หลังเวที
touch มือก่อนใครเลย
อุ้ย
อ่ะเฉพาะคนที่ซื้อบัตร ห้าพัน นะ คุ้มไหมล่ะ
เป็นฉันนะฉันไม่ซื้อบัตรอื่นหรอกฉันจะซื้อบัตรห้าพัน
ห้าพัน
เอ อ
ใช่ซื้อให้แม่ซื้อให้พ่อซื้อให้พี่น้อง
อ่ะเดี๋ยวกลุ่มปิดเดี๋ยวเราค่อยปักลิงก์ให้อันนี้เดี๋ยวเราขายบัตรในงานก่อนเพราะว่าตอนเนี้ย เก้าอี้ใกล้เต็มแล้วเผื่อบางท่านบอกว่าอุ้ยยังไม่รู้เลยว่าจะซื้ออะไรยังไงที่ไหนอันนี้เรามาไลฟ์แล้วเพราะฉะนั้นซื้อกันได้เลยนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ถ้ามาตรงเวลาก็จะได้จับมือแบบไม่รีบไม่ร้อนเพราะฉะนั้นมากันให้หมด
แม่นแล้ว
F มาเลยค่ะบัตร ห้าพันห้าสิบ ใบเริ่ม
อ่ะเริ่ม
เริ่มเลย
F
F มาบัตรตอนนี้เหลือสามราคาเหลือ
F
สองพัน บาทนะครับพิมพ์ สองพัน เท่ากับจำนวนแล้วก็บัตร ห้าพัน นะครับ ห้าพัน เท่ากับจำนวนก็คือจะได้ มาจับมืออิงฟ้าถ่ายรูป Exclusive Photo อิงฟ้าได้นั่งแถวหน้าและที่สำคัญได้ลุ้นไปอินโดนีเซีย
ว้าย
จริงปะเนี่ย
จริงจัง
จริงบัตร ห้าพัน ได้ลุ้นไปอินโดนีเซียไปคือไปฟรีทั้งตั๋วเครื่องบินที่พักบัตรเข้าชม
ลองให้คุณนะ
โอ้
เอาตอน
ห้า
my
นี้แอดมิน
พันเนี้ยนะ
แอดมินบอกว่า สองพัน เต็มแล้ว
ว้าว
เลิศม
ขอบคุณค่ะ
อ่ะเหลือแต่บัตร
าก
ห้าพัน แล้วใครช้าบอกแล้ว
ห้าพัน
อ่ะถ้าห้าพันตอนนี้มีคน
เออ
F มาสิบที่หนูกับมาลัยจะทัวร์ให้ดูจบ
อ่า
อ่า twerk ให้แบบพิเศษเลย
อ่ะแล้วเดี๋ยวพาไปหาอิงฟ้าแบบแวบๆแบบๆนิดนึง
แวบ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 
แบบแบบอืม
เอ อ
แวบนี่คือแวบจริงเพราะว่าวันนี้
อ่ะแล้วตอนนี้เรามีโปรนี่อยากจะมาแบบให้คุณได้มาอร่อยกับน้ำปลาร้าอิงฟ้าอันนี้โปรโมชั่นวันนี้ราคาเดียวหกขวดสามสี่เก้าส่งฟรีทั่วประเทศจ้
เดียว
สาม
า
สามร้อยสี่สิบเก้าบาท
สามสี่เก้าได้หกขวดส่งฟรีนะหนู
ส่งฟรีทั่วประเทศ
ส่งถึงหน้าบ้านเลย
ไม่เอากำไรแล้วจ้าเอาไปเลย
เออ อ่ะใครอยากได้เป็นกำลังใจให้อิงฟ้านะครับพิมพ์สามสี่เก้าเท่ากับ่จำนวนมาเร็วสามสี่
ใช
จริงๆร้านค้าหนูแนะนำให้เอฟไปขายนะเพราะว่าทุกวันเนี้ยอะอย่างหนูอยู่ราชบุรีใช่ไหม
เก้าเท่ากับจำนวน อ่า
น้ำปลาร้าเนี่ยจะแบบเป็นสิ่งที่หมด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 ก่อนเพื่อนตลอด
ไว
บ้านแม่พี่พี่ก็ซื้อให้แม่ไปทำ
เพราะฉะนั้น อืม
ทำส้มตรงส้มตำ
จบแค่นั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปซื้อหรอกตามห้างสรรพสินค้าอะไรซื้อจากเนี่ยไปขายได้กำไรแน่นอน
อร่อย เฮ้ยเองนี่คนที่ไหนเนี่ยทำไมเสียงเน้อจัง
รู้เลยนะ
คนราชบุรีจ้าคน
คนลาดล
เออ
ปากท่อจ้
อ่
ี
าหนูคนไหนเนี่ย
า
เป็นคนเชียงรายนี่
อ่ะ มันเนอแบบเนอแบบ
เป็น
มาเชียงรายนี่
แปลกๆอย่างไรนี่
เป็นคนเป็นคนเชียงไฮ้เจ้า
พี่มาปังเหรอจ้าพี่มาปังคนที่ไหนจ้า
ปังคนที่ไหนจ๊ะ
เป็นคนอุดรจ้า
อ่
อ่าคนอุดร
อุด รอันนี้
า
จ้า
เชียงไฮ้เจ้า
อันนี้กลาง
ลาดลี
อ่ะละที่บ้านเดียี
เออลาดล
บ้าน
วกัน
อ่ะบ้านเดียวกันเนาะ
เดียวกัน
เอาไหนภาคใต้เดี๋ยวเอาภาคใต้มาคุย
สามสี่เก้าครับพี่คุณโตเกียวสามสี่เก้าไม่ใช่สามสี่หกจ้าสามสี่
หนูเอง สามสี่
สาม
เก้า
เก้านะคะ
สี่เก้าจ้าเพิ่มอีกสามบาทเร็ว
อ่าสามสี่เก้าเท่ากับหนึ่งอ่ะมาเรื่อยๆเลยอ่ะทีนี้เราพาไปดูโซนด้านนอกบ้างเผื่อคุณบอกว่าอยาก F อ่ะไปมาปาง
อ่ะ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 นี่เอฟ
ไปกันเลย
go go go
กันเข้ามาไปดูกัน
นี่เราแอบให้ดูเก้าอี้นิดนึงนะจริงๆเนี่ย
วันนี้นะคะ ทัวร์กับ
ใครเข้ามาดูไลฟ์นี้ถือว่าแบบพิเศษมากนี่โป๊บแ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 ป๊บอลังการงานสร้าง
วิเดี๋ยวเขาจะเห็นค่ะป้า
อุ้ยแต่เขาจะเห็นแบบ
อุ้ยให้เขาเห็นหน้าแค่นี้พอ
เออเออ
นี่ลงบันไดแบบเชียงใหม
นี่่อ่าไหนลงแบบเชียงราย
เออ
ลงบันได เออจริตเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นปุ๊บปุ๊บโพโพ
ไปไอ้หนุ่มเดี๋ยวผมจะพาไปดูทางด้านนู้น
อ่ะไปนี้ตอนนี้โอ้โห ให้ดูเก้าอี้เนี่ย เอาพิมพ์มาพิมพ์มาสามสี่เก้าน้ำปลาร้าเร็วน้ำปลาร้าหกขวดสามสี่เก้า
เก้าอี้เนี่ยเรียงกันเต็มไปหมด
ใช่
อ่ะ ที่นั่งแบบ
กว้างมาก
exclusive
แล้วหนูบอกเลยว่าแสงสีเสียงเนี่ยทุกอย่างคือจัดเต็มมากนะคะ
ใช
ทุกคนทุกคนจะได้
่
ก็คือ อิ่มแน่นอน อิ่มอกอิ่มใจ
อ่ะแล้วสามสี่เก้าบอกว่าจะเห็นแน่นอนเพราะดูกล้องตั้งไม่หยุด
อ่าใช่อ้าวทุกคนใครที่
ทุกองศาจริงๆนะคะ
ใครที่ซี เอฟ แล้วโอนเงินได้เลยเลขบัญชีปักอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็เดี๋ยวส่งสลิปให้แอดมินเดี๋ยวแอดมินทยอยตอบอยู่นะจ๊ะ โอ้ยตายละ
ชาดา
ห้าดานนี่คือบรรยากาศฮอราคา
สามสี่ไอ้
สาม
ไม่
สาม
สามเก้า
สามเก้าศูนย์
เก้าศูนย์
ศู นย์
สามเก้าศูนย์นี่เรามี แอล อี ดี แบบจอเบลเลอร์บัตเทอร์ และที่สำคัญเดี๋ยวอิงฟ้าออกมาเซอร์ไพรส์ตอนจบคอนเสิร์ตด้วย
มีเซอร์ไพรส์ด้วยเหรอสามเก้าศูนย์
อ่า
อ้าว
อุ้ยดีจังเลยอ่ะ
แล้วพี่แชมป์ไปบอกเขามันจะเป็นเซอร์ไพรส์ปะ
เอา
เออ
ไม่บอกก็ได้
แต่มันจะเป็น
นี่
ลืมไปลืมไปแกล้งลืมไป
เซอร์ไพรส์อะไรเราก็ลุ้นต่อไป
นี่และที่สำคัญคือดูบรรยากาศเนี้ยคือฮอสามเก้าศูนย์นะครับไหนใครอยากจะได้เป็นฮอนี้สามเก้าศูนย์ relax ได้เต็มที่เต้นได้เต็มที่ดูจอใหญ่และที่สำคัญ
ใช่
รายล้อมไปด้วยร้านค้าต่างๆมีเป็นน้ำสมุนไพรก็มี
แมน อิเลอุ้ย
อ่า
น้ำแก๊กฮวย
น้ำสมุน
อา
เอ่ย่ น้ำกันชงเอ้ยไม่ใช่ น้ำชาเขียวเอ
เคี้ยว้
ยอะไรอย่างงี้
ใส่เคี้ยวใส่นิดนึง
อ่า
ใช่ชาเขียวใสๆ
ไม่ใส่นม
ไม่ใส่นม แล้วไม่ใส่อะไรเลยมีแค่
ไม่ใส่ อ่า
มีแค่ใบแปะไว้แล้วก็น้ำแข็งใบ
อ้าวมีคนสามสี่เก้าเท่ากับห้าคุณสิริกรขอบคุณครับน้ำปลาร้าอิงฟ้านี่เลยเป็นราคาโปรโมชั่นสามสี่เก้า สามสี่เก้าได้หกขวดส่งฟรีด้วยถึงบ้านคุณสามสี่เก้าเท่ากับจำนวนมาได้
ทั่วประเทศเลย
รู้ไหมคะว่าขวดน้ำปลาร้าเนี่ยสามารถเอาไปทำประโยชน์ได้อีกหลายอย่าง
เลย ทำอะไรทำอะไรได้บ้าง
ไม่ว่าจะเป็นปลูกผักเฮ้ย
เอ้ย
ไม่ว่าจะเป็นตำน้ำพริกเฮ้ยไม่ว่าจะเป็นใช้เวลาเหงาเฮ้ยใช้ทำอะไร
เอ้ย เฮ้ย
กรอกน้ำใส่ไปโรงเรียน
เฮ้
เฮ้ย
ย
อ่ะ
ใส่ดินสอได้เนี่ย
หรือว่าจะเอามาทำเป็นบงนะคะเอาไฟใส่ทำเป็นบงคอนเสิร์ตพี่ฟ้าก็ได้เฮ้ยใช่ไหม
อ่า แต่จะมีกลิ่นอยู่นิด
ไอเดียดี
แต่จะมีเอาไปล้างให้เรียบร้อย
นึง เอาสามสี่เก้าเท่ากับจำนวนมาเอาเชียด
เช
อ่
ี
เชีย
าหมด
ยด
ร์
ขวดเย่ <laughs>
เรามันสายยกอยู่ละ
เดี๋ยวลูกค้าจะแบบว่าเอ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงราคา
เอายกเอายก ยกยก
อ่ะ
สามสี่เก้าอันนี้คือเป็นโปรโมชั่นปลาร้านะครับหกขวดส่งฟรีนะครับแล้วก็สามเก้าศูนย์จะเป็นที่นั่งนะครับในฮอลล์เล็กแบบนี้
อ่ะ
ใช
อือฮึ
คุณจะได้รับชมเป็นจอ
่
แอล อี ดี แบบใหญ่นี่เลยเบลเลอร์บัตเทอร์
จะว่าฮอเล็กมันก็ไม่เล็กนะพี่
ไม่
ใช่ไม่มัน
แชมป์
ไม่
กว้างมาก
ฉันก็จริงๆเป็นไอ้นี่ไงใช้แบบตอน Miss Grand Thailand ตอนเปิด
เปิด อ๋อ
ใช่เปิดตัว
ตัวก็ใหญ่
เปิดตัวใช่ใหญ่มาก
มงกุฎใหญ่ ที่เห็นเดินสับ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 เดินเหนื่อยอะ
คือเดินยังสะบัดเลย
อ่
ทุกคน
เดินจนเหนื่อย
า สามเก้าศูนย์พิมพ์มาได้
เอาเลย นี่ พี่ซันคิดเห็นยังไงกับการที่
ตอนนี้บัตรเหลือแต่ห้าพันนะครับ
เอาอีก
จะเอาน้ำปลาร้าอิงฟ้า กินหมดแล้วเอามาทำบงบกใน
เอาเธอ แอดมินบอกว่า สองพัน
บกในคอนเสิร์ต
เหลือห้าใบเอาดันหน่อยเร็วห้าใบสุดท้าย สองพัน บาท
สองพันบาทห้าใบสุดท้ายเลิก
เออ สองพัน เท่ากับห้ามาเร็ว
บัตรสองพันสองพัน เอฟมาเร็วคือจะมันมัน
สองพันเหลือห้าห้าใบเหรอ
มันจะไม่ได้เจอแค่พี่ฟ้าไงมันจะเจอหลายคนมากแล้วมันเหลือห้าใบ
มันเหลือแค่ห้าใบแล้วว่า ใครไม่มาคือเศร้าเต้นให้เขาดู
ใช่
ใครไม่มา
เต้นให้เขาดูว่าเข้าไปต้องเต้นยังไง เออจังหวะซึ้ง
เออ เออ
สมมุติแล้วก็ผัวมาแต่แบบพี่อิงฟ้าทำให้เรามีความสุขอะ
ความสุข
เออ
สนุกมากช่วยที่สนุกมาก
อย่างเงี้
ช่วงนี้สนุกแต่ก็เศร้าไปด้วย
ย ใช่
ไปดู
เศร้าได้ข้างในแต่เราต้องสดใสข้างนอก
ใช่ อันนี้นะคะ ถือคติกันเลย
หนูดีดูบ่อยแล้วดูมาลัย
พี่แชมป์เป็น
ฮะอะไร
มาลัยเต้นให้เขาดู
มาเลยเต้นให้เขาดู
เร็ว
เอาสามสี่เก้าใหม่
อีกแค่ห้าใบ
ร้อง
ห้าใบห้าใบ
อันอันนี้อันนี้ยังไม่เจอพี่ฟ้านะ อยู่ในคอนเสิร์ตพี่ฟ้าก็
ยังไม่เจอพี่ฟ้า เออเออ
เอออ่ะแต่เศร้าด้วยเศร้าไปด้วยเศร้าไปด้วยไม่คือกำลังเศร้าอยู่แต่สนุก
ต้องร้องไห้ด้วย แต่ก็เต้นไม่ได้
เหมือนเป็นบ้านะ
ไอ้เข้ม
เป็นผีบ้า
ไอ้เข้มแกงน้อง
อย่าเก่ง
ไม่ได้แกง
อ่ะอ่ะ
อ้าว
สำหรับใครที่แบบ เฮ้ย แล้วถ้าปวดขี้ปวดเยี่ยวทำไง
ข้างในมีห้องน้ำ
ห้องไหนห้องน
ข้างในมีห้องน้ำเดี๋ยว้
ข้างใน
ำ
พาไปดูห้องน้ำด้วย
อ่ะพาไปดูห้องน้ำห้องน้
แบบว่าเราไม่ต้องเสีย
อุ๊ยจะสกปรกหรือ
ำเดี๋ยวก่อน
แรงอะไรเลย
เปล่าจะอะไรหรือเปล่า
อันนี้เราพามารีวิวถึงขนาดห้องน้ำเลยเหรอ
ใช่
ห้องน้ำเราไม่ต้องเสียแรงอะไรเลยจะบอกให้
ใช่ทำไมอ่ะ
เพราะมันแบบมันเลิศ
อ่าเดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้
นี
ห้องน้ำแบ่งเป็นสัดส่วนเรียบร้อยมาก
่ อ่า
แล้วก็ สะอาดมาก เป็นชักโครกแบบ automatic
ดูแบบเอาไปอีก
อ่าเรารีวิวเป็นห้องน้ำเราแบ่งไปนี่เลยนะครับห้องน้ำช
เนี่ย ใช่
ห้องน้ำชายเราเข้าได้ไหมไม่
าย
แล้วไม่ต้องกลัว
ได้
โอ๊ยปวดจังเลยแถวยาวไม่จ้ะ ไม่เลยเพราะว่าห้องน้ำเยอะมาก
เดี๋ยวรู้
เออ
ห้องน้ำยาวมาก
อันนี้อะสำหรับใครนะคะที่เป็นผู้แบบบุคคลพิเศษหรือว่ามีเบบีอย่างเงี้ยก็มีห้องน้ำให้สะดวกสบ่าย
มีเบบี ใช
หนูก็อยากเป็น
อ่ะ
อันนี้คือห้องน้ำหญิงนะคะจะ
เบบี ผู้หญิง
ห้องน้ำแม่หญิง
บอกว่า
พี่แชมป์
เจ้า
ยาวมากคุณป้าสวัสดีค่ะเห็นไหมมีคุณป้าช่วย
อยู่อุ้ยพี่แชมป์เขาได้สวัสดี
นี่คุณแม่คอยทำความ
ทำความสะอาดอยู่ตลอดเวลา
อ้าวเอฟมาเร็วเอฟมา
นี่อุ๊ยเจอพี่ฟ้าจะสวยหรือเปล่าแบบจะทัดใจพี่ฟ้าไหมอ่ะเช็คหน้าเช็คตัว
อ้าวคนนี้ อ้าวมาเช็คหน้าได้ เช็ค
เช็คผม เข้าไป อย่างงี้
นี่ห้องน้
นี่
อุ๊ย
เดี๋ยวก่อนนี่คือการพามารีวิวห้องน้ำ
ใช่ค่ะห้องน้ำ ห้องน้ำจะเรียกได้ว่าสะดวกสบายนี่พี่แชมป์มาดู
ำนี่นี่ดูปุ่มดูปุ่มดูปุ่ม
เอามาอะไรออกมาจะให้ดูปุ่มเออ
อ่
ดูปุ่ม
เอามา
า
นี้
อะไรพาพี่เขาชมปุ่มสิ
อ่า
อ่าเอาอะไรแนะนำ
อันนี้นะคะก็คือ automatic มี stop มีอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดนะคะทุกคน
อ่ะสำหรับใช่
นี่แล้วก็จะมีกระจก
อ่ะแล้วก็สำหรับใครที่แบบ โอ้ยเมาเก๊กฮวยจริงๆ อยากจะอ้วกอ้วกตรงนี้ไม่ได้อ้วกตรงนู้นนะคะ
ไม่ใช่หมายถึงล้างหน้า
ใช่แล้วก็ตรงนี้นะคะ มีอ่างล้างหน้าแบบอุ้ยขาวจั๊ว อาจจะพบรักหน้า
ขาวมาก
อ่
ห้องน้ำก็เป็น
อ่
าเดี๋ยวก่อนเธอพบยัง
ได้
า จะเจอแฟนนี้หรอ
ไง
ก็แบบฉันฉี่เธอฉี่เจอกันตรงนู้น
เออ
มองหน้ากัน
อ่ะ จริงๆอ่ะฮอลเรากว้างมากเพราะฉะนั้นนะครับ ตอนนี้บัตรสามพันห้าหมดแล้วครับผม
อุ้ยสั่งมาห้าหมดแล้วเหรอ
กลุ่มปิดสามารถดูย้อนหลังได้นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะมาปักลิงก์กลุ่มปิดให้อ่ะตอนนี้เดี๋ยว ซี เอฟ บัตรก่อน เมื่อกี้ สองพัน นะครับ เหลือ ห้าใบ
สบาย
สุดท้าย ซี เอฟ มาได้เลยตอนนี้ใครอยากได้บัตรราคา สองพัน พิมพ์มาได้ หรือว่าบัตร ห้าพัน ตอนนี้เหลือไม่กี่สิบใบแล้วนะครับ พิมพ์มาได้เลย ห้าพัน เท่ากับจำนวน
จะบอกว่ามันเป็นคนละ feel กับเอ่อพวกเวลาเรามีหมอลำ
ใช่
เพราะว่าหมอลำก็จะเป็น
ใช่
อ่า
อีก feel หนึ่งแต่อันนี้จะเป็นแบบ
อีกคอนเสิร์ต
feel หนึ่งเลยเป็นคอนเสิร์ตที่เรียกว่าคอนเสิร์ต
อ่า
เสิร์ต
ใช
จริงๆคออน่อคอนสระเอสอเสือสระอีรอเรือกะลันต่อ
จริงๆ
เออ
เต่า
เก้า
อ่ะ
คอนเสิร์ต
ถูกละ
คอนเสิร์ตพี่ติตี
อันนี้คือคุณพี่
ติตี
เป็นพี่มี
จริงๆแล้วเนี่ยจะเป็น Miss Grand สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ไม่ต้องมาประกวดกันแล้วเพราะว่ามันตำแหน่งพี่หมีครองไปแล้วนะคะ
อ่า
นี่ก็จะมีการคุมช่างคุมอะไรเรียบร้อยเนี่ยสำหรับใครที่แบบ
เป็นทุกอย่าง
นี่เขามาเห็นแบบว่าทุกซอกทุกมุมจริงๆนะ
เฮ้ยดูข้างนอกจอจะดับไหมทุกซอกทุกมุม
อ่ะเพราะ
ลิฟต์
มี
ฉะนั้น
อันนี้จะเป็น
ลิฟต์มีลิฟต์ทุกที่นะคะ
yes
ใช่อันนี้ก็จะเป็นลิฟต์ในส่วนของ staff ขึ้นมา
ซ้ายขวาหน้าหลัง อาหาร staff only
อ่า
อันนี้ก็คือจะเป็นห้องพักเนาะ
อ่ะ เดินไปได้เลยเดี๋ยวพี่ถ่ายข้างหลังไปด้วย
แต่เรา แต่เราจะไม่เปิดให้เข้าไปดูเพราะว่าอันนี้ก็จะเป็น
อ้าวดูกลุ่มปิดย้อนหลังไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้นะคะ
อ๋อ กลุ่มปิดเดี๋ยวปักลิงก์ให้ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเอาไว้นี้ก่อน เดี๋ยวบัตรคอนเสิร์ตก่อน
เอาบัตรคอนเสิร์ตก่อนนะสองพัน
บัตรคอนเสิร์ต สองพันกับ ห้าพัน พิมพ์เท่ากับจำนวนไปได้หรือว่าฮอเล็กสามเก้าศูนย์หรือว่าโปรโม
ใช่
อ่ะ
ชั่นปาร่าสามสี่เก้าหกขวดเท่ากับจำนวนนะจ๊ะอ่ะสองพันเท่ากับสองมาแล้วเลิศเลิศเลิศ
ใช่ อ่ะแล้วก็ตรงนี้ เห็นไหม
คือ
อันนี้ไม่ใช่ราวเอาไว้โยก
ไม่ใช่หนูดิ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ่ะจากที่เห็นราวเรียงกันตึงแน่นมาก อันนี้ก็จะเป็นจะโชว์ให้เห็นถึงความอลังการของเสื้อผ้าหน้าผม
ใช่
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นพี่อิงฟ้า
ยา
ไม่ว่าจะเป็นพี่ชาลอต
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นพี่ทีน่า
อ่า
หนูดี
อ่า
หรือว่าแดนเซอร์
อ่า
เซอร์
หรือว่าน้องมาลัยเองก็ตาม
อ่า
หรือว่าจะเป็น
เฮ้ย
top สิบ Miss Grand Thailand เอง
เอ้
เฮ้ย
ก็ตาม
ย
ซึ่งทุกคนจะได้ใกล้ชิดมากๆ
ใกล้
อย่า
แล้วจะเห็นได้ว่าชุดเนี่ยตัดใหม่หมด
ชิดแบบ พิเศษ แบบ
ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
ได้มาก่อนและมีชุดเดียวบนโลกใบ
อ่า
ใช่
ใช
นี้
เห็น
และ
่
ไหม
จะมีครั้งแรกและครั้งเดียวในโลกนี้
ยิ่งใหญ่ขนาดไหนแดนเซอร์มีห้องเป็นของตัวเองเลย
อ่า
อ่าแดนเซอร์หนึ่งแล้วก็มีใครอีกคะ
อ่าแดนเซอร์อันนี้เป็นแดน
มีห้องแดนเซอร์ห้อง
แดนเซอร์แล้ว
เซอร์
ทีมงาน
ก็มีใครอีกคะ
เมื่อกี้ผ่านมาแล้วนะคือห้องของเราแล้ว
costume
อันนี้เป็นห้องของพี่ฟ้า เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดูพี่ฟ้าก่อนเดี๋ยวจะออกมา
อ่ะถ้าเกิดใครอยากดู ซี เอฟ บัตรมาเลยนะครับอ่ะ
เสียบัตรมาเลยตอนนี้นะคะสองพัน
อ่ะสามสี่เก้าเท่ากับห้าโอเคครับ แล้วบัตรห้าพันพิมพ์ห้าพันเท่ากับจำนวนมาได้แล้วห้าพันเท่ากับสองอ่าไม่ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ฟ้าไม่อยู่
อ้าวอ๋อไปซ้อมหรือเปล่า
พิมพ์ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์เท่ากับสองมาได้เลยนะครับ
ใช่ ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้ากับสอง ตอนนี้เหลือบัตรสี่สิบแปดใบ
ไม่มีใครอยู่เหรอ อิงฟ้าน่าจะไปเดินเที่ยว
ใช่พี่พี่อิงน่าจะแบบเอแบบ
อ่า
ไปซ้อมร้องลูกคอลูกเคออยู่ feel
ไปแบบ
ไปวอร์ม
นั้น
ว่า วอร์มเสียงแบบ
เสียง นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นทีมหลังอยู่เบื้องหลังของพวก
อันนี้ก็จะเป็น
ใช่
เรา
ทีมหลังบ้านสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
ทีมหลังมา
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่าน
ใช่แล้ว
เห็นไหมคะ
ค่ะ
สะอาดหมดจด
สะอาด
ทุก
การ
ริ้ว
ทุกอ
บริการ
รอย
นูรูขุม
และการใส่ใจ
ทุกอณู
ขน
เนาะ
รูขุมขน
พาจนมาแบบว่าเกือบจะแบบโอ้โหรายนี้เบื้องหลังแทบจะเห็น
อันนี้คือสิ่งที่บัตรห้าพันจะได้เข้ามาเห็น
อ่า
อ่า
พิเศษยิ่งกว่า เดี๋ยวจะได้เข้าไปในห้องปะ
พิเศษยิ่ง
ยอกมาก
และจะบอกว่าข้างหลังเนี่ย ตอนช่วงเก็บตัวมิสแกรนอะ ไม่ว่าจะเชียร์ใครก็ตามมาอยู่ตรงเนี้ยจะได้รู้สึกเหมือนแบบโอ้ยสูดอาหารสูดอากาศที่เดียวกันกับคนที่เรารัก
เอาเร็วตอนนี้คุณผู้ชมบัตร สองพัน น่าจะเต็มแล้วพิมพ์ ห้าพัน เท่ากับจำนวนมาเร็ว
อ่า
บัตร ห้าพัน เท่ากับจำนวนได้ลุ้นไปอินโดนีเซียด้วยและที่สำคัญได้มา
ใช่
อ่าก่อนเริ่มคอนเสิร์ตมาจับมือ touch มือถ่ายรูปแบบ exclusive กับอิงฟ้า
เข้ามาจับเข้ามาทัช
ใช
หรือว่าอ่ยากเอาของอะไรให้พี่ฟ้าเป็นกำลังใจก็เอามาให้ได้นะคะ
อ่าและที่สำคัญนี่เลยหนูดีเขาบอกว่าห้องน้ำมีโซนตรงด้านนู้นด้วย
อุ๊ยเลิศ
ใช
เพื่อบาง่ท่านบอกว่ากลัวจะแบบว่าโอ๊ยบุคลากรบุคลากรไม่พอ
โอ้ยบุคลากรเยอะ
นี่ทีม organize ก็ทำงานกันเคร่งครัดอย่างหนักเลยนะครับเคร่งเครียดกันเลยนะเนี่ยดูสิโอ้โหเครียดมากเลยนะครับ
เป็นไงล่ะ
อ่านี่นะครับ
มันกว้างมากค่ะทุกคนรองรับแน่นอน
เนี่ยจริงๆอะเดินรอบหนึ่งก็หอบแล้วนะ
บอกแล้วเพราะว่ามันใหญ่มาก
ใหญ่มาก
อ่าใครที่อยากลดน้ำหนักนะคะเช่นมาลัยมาลัยก็จะมาเต้นนะคะคอนเสิร์ตน้ำหนักก็น่า
อลังเวอร์
อ่ะหนูดีเขาอยากเห็นแบบว่าอารมณ์แบบ
จะลงไปประมาณสอง
feel จริงว่าบัตร สองพัน สามพัน ห้าพัน ยังไงอ่ะอ่ะอันนี้นะครับอ่ะบัตร สองพัน สองพัน โบกมือหน่อย สองพัน อ่ะคุณผู้ชมดูนะนี้ สองพัน อ่าอันนี้นะครับอ่ะบัตร สามพันห้า สามพันห้า อ่ะด้านนี้ประมาณอย่างนี้อุ้ย สามพันห้า อุ้ย อ่ะบัตร ห้าพัน ห้าพัน ห้าพัน
พี่ฟ้าขอจับมือหน่อยได้ไหมคะ
เออ เออเออ
หนูรักพี่ฟ้านะนี่หนูชอ
เอ อ
บ
เออ
อุ๊ยน่าจะมีโปรโมชั่นน้องแบบโชว์ขวดน้ำปลาร้า
อ่ะคุณโยสิตาห้าพันเท่ากับหนึ่ง
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะน้ำปลาร้าก็ F มาได้สามสี่เก้าเท่ากับจำนวน
สี่เก้า
สามสี่เก้านี้เราจะได้หกขวดนะคะ
เราพาไปดูห้องน้ำจะได้หกขวดนะคะ
อ่ะเดี๋ยวพาไปดูข้างในข้างในคอน ดูผับบัตรห้าพันนะคะเดี๋ยวพาไปดูผับนะครับแป๊บหนึ่ง ผังเขาบอกผัง
มีผับ มีผับด้วยเหรอ
ใครมาซ้อมบ้างจริงๆมาซ้อมหมดเลยนะครับแต่ว่าแต่ละคนไปทำธุระปะปังกันอยู่นี่
ซ้อมมาเลยใช่
อ่านี่ก็เป็นห้องน้ำอีกที่
ก็เลย
อันนี้
อีกโซนหนึ่ง
หนึ่ง
นี่ก็เป็นผู้หญิง
นี่เข้าสองฝั่งได้
ใช่ก็คือกว้างขวาง
ไม่ต้องกลัว จริง
ก็คือที่มาทั้งหมดอะสามารถเข้าห้องน้ำได้ในเวลาเดียวกัน
ใช่ไม่ต้องรอเลยไม่ต้องรอคิวอะไรเลยนะคะ
แล้วมันสะอาดมากอันนี้ประทับใจโชว์ดีซีที่สุดคือห้องน้ำสะอาดมาก
อ่ะ ใครจะซื้อกลุ่มปิดกลุ่มปิดมีปักลิงก์ปักหมุดอยู่หน้าเพจ Miss Grand Thailand เข้าไปกดซื้อได้เลยจ้ะ
ยิ่งกว่านั้นคืออะไรมีสไลเดอร์ให้เล่นด้วย
ไม่ใช่
ดูมาอะไรเล่นสไลเดอร์สิลูก
เออ เออเออ
เห็นไหม
อันนี้ห้องน้ำชายด้านนี้อ่ะไปดูด้านในกัน
อันนี้จะเป็นในส่วนของสองพัน
โอ้โหเห็นแทบจะหมดแล้ว
นี่สองพัน
สองพัน
สองพันก็ประมาณนี้นะครับ
นอนก็จะอ่ะมุมมองสองพัน
จริงๆวันนี้เพิ่งจะมาตั้งเก้าอี้คุณผู้ชมมันเลยอาจจะกั้น barricade ให้เห็นชัดไม่ได้ว่าโซนไหนอะไรยังไงซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นวันซ้อมจริงแล้วเดี๋ยวจะมามีกั้น
อืม
barricade ให้นะครับอันนี้มา
อืม
ดูบรรยากาศเก้าอี้เพิ่งตั้งเลยก่อนไลฟ์เสร็จประมาณก่อนจะเริ่มไลฟ์ประมาณไม่ถึงห้านาทีคุณผู้ชม
ใช่ มันช่ำ
เออมันช่ำนะ เรียกได้ว่าตอนนี้บัตร ห้าพัน คุ้มมากเพราะว่าได้นั่งหน้าสุดแล้วก็
ใช่ค่ะโน้นจะเป็นในส่วนของ
ได้มีลุ้น Yes แล้วก็ได้ไปลุ้นไปอินโดนีเซียด้วย
อุ้ยดีจังเลย อันนี้สามพันห้าปะ
พี่แซมกล้องจะตั้งเยอะไปไหนอ่ะ
ฮะ
ก็สามารถเห็นได้ทุกซอกทุกมุมเลยเด็ก
ทำไมกล้องเยอะจังเลย
ทุกซอกทุกมุม
ทุกองศาปะ
แต่ไม่เห็นตัวจริงแค่นั้นเองเนาะ
ทุกองศาใช่
โอ้โห
แต่จริงๆแล้วอะห่างกันแค่ประตูเดียว ถ้าเกิดอยากเห็นตัวจริงนี่เลย
เพิ่ม
อุ้ยเขากั้นไม่ให้เราเข้าแล้ว
เพิ่มเงินเข้ามาเหอะ
แรง อุ้ย
คุณพี่อย่าเพิ่งกั้นผมได้ไหม
มันคือ มันคือยางที่เรากระโดดหรือเปล่า
อ่ากระป๊อกกระแปะ
Thank you
นี่เลยนะครับ อ่า ซี เอฟ มาได้เลยเร็วเดี๋ยวเขาจะซ้อมต่อเดี๋ยวจะปิดไลฟ์แล้ว นี่แดนเซอร์ของเราเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยครับ แต่ว่าสนุกมาก
อ่า
มันยังไงเอ้ยสัมภาษณ์ขออนุญาตสัมภาษณ์ได้ไหมคะอ่า
เออมันยังไง ได้ครับ
เป็นยังไง
ก็ ก็ไม่เมื่อกี้นี้เพิ่ง blocking กันไปเสร็จครับ ก็ตอนนี้ก็พักทานข้าวเอ้ยทานข้าว
ทานข้าว
ทาน
ทาน
กันอยู
ข้าว
ข้าวทานข้าวทานข้าวครับก็เดี๋ยวจะมาซ้อมกับนักดนตรีอี
่ แกงแม่ละ
อ่
กรอบหนึ่งใช่ครับ
อ่าวันนี้มีแบนด์
า
ใช่ วันนี้มี band ซ้อมกับ band ครับ
โอ้วันนี้ซ้อมกับแบนด์เลยอ่ะ
ใช่ วันนี้ซ้อมถึงสี่ทุ่มกับ band
ปังอ่ะ โอ้กลับก่อนนะดูดิ
ชาม
ดู
นะ
เท่าไหร่นะคะพี่
สี่ทุ่ม
พี่หนูดีได้แสดงโชว์ไหนบ้างไหมครับ
ได้โชว์ค่ะ เพลงที่เท่าไหร่ก็
เพลงที่เท่าไหร่
ไม่
ไม่รู้
นี่ไง
บอกอ่ะ
สิ
เขามีบอกอยู่นี่ไง
อุ๊บอิ๊บอุ๊ยไม่ได้ดูให้ดูไม่ได้
ไม่
ไม่ให้ดู
เดี๋ยวเขา
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
รู้เดี๋ยวเขา
ไลฟ์ไม่ได้ดูไม่
เขา
รู้
ได้
จะรู้ใช่ไหม
อยากรู้ต้องมาดูที่งาน
แรงมากเลยอ่ะ
ใช
คอนเสิร์ต
่
แล้วจะบอกว่ามันเป็นการ
วันเสาร์
ยังไงอะเป็นโชว์ที่เรียกได้ว่าคอนเสิร์ตที่อื่นหนูว่าไม่มีใครทำแบบนี้
ใช่
ไม่มีใครเอาแบบอะไรอย่างเงี้ยมาทำแบบนี้
อ่าเซอร์ไพรส์
อ่าให้ไปเดา
อ่า
เซอร์ไพรส์
อ่
กันเอง
อ่า
ก็ไม่รู
า
นี่
้
บอกเลย
เรียกได้ว่าแทบจะบอกหมดเปลือกแล้วนะ
อ่
ใช่
คุณผู้ชม
า
แค่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็แบบ
บอกเลยแดนเซอร์เต้นยังมันเลย ต้องมาดูถ้าอยากมันด้วยก็ต้องมาดู
เออ อ่า
แล้วจะอืมนี่พี่แดนเซอร์เต้นหอบเลยนะ มีถังออกซิเจนอยู่ข้างหลังนะ
อ่า
เป็นถังแก๊สใหญ่
จริงต้องไปแบบถังแก๊สใหญ่ๆ แล้วให้ดมเข้าไปก่อน
อ่า
อยู่ในห้อง
ได้ขอบคุณมาก
อยู่นะ
ๆได้ค่ะ
เดี๋ยวพี่เขาพักผ่อนเดี๋ยวเขาซ้อมนะ
ครับขอบคุณครับ
อ๋อขอฝากไว้อีกอย่างหนึ่งได้ไหมคะพี่แชมป์วันนั้นเนี่ยเราจะมีซุ้มอาหารไหมคะ
นี่ วงดนตรีเตรียมพร้อมมาแล้ว จ๋า มี
วันนั้นมีซุ้มอาหารด้วยเพราะฉะนั้นที่ใครที่แบบโอ๊ยฉันไม่ได้ลองท้องมาหรือว่าเต้นเต้นเต้นอยู่ <coughs> หิวว่ะอะไรอย่างเงี้ยออกไปซื้อได้แล้วก็ทานให้เรียบร้อยแล้วก็ขับเข้ามา
อ่ะ อ่ะตอนนี้ คุณผู้ชมจ๋าสามารถ ซี เอฟ บัตรนะตอนนี้บัตร สองพัน น่าจะหมดละ บัตร ห้าพัน ยัง ซี เอฟ ได้เหลือไม่กี่สิบที่นั่ง
อ่ะ
จริงเหรอ
อ่ะเดี๋ยวเรามานั่ง
มาลายเดี๋ยวพี่จะลงไปนั่งเป็นบัตรห้าพันแล้วมาลายอยู่ตรงนี้แล้วพี่จะบอกมาลายมาลายอย่างนี้นะโอเคปะ
อ่ะอ่ะไปไปไปหนูดีนั่งนั่งบัตรห้าพันให้ชมหน่อย
ได้ได้ได้ เจ๊ค่อยๆนะ
เออ เออ กระดูกกระเดียวเหมือนจะดีเลยนะ อ่ะ เป็นไง เอาน้องน้องน้อง
โอ๊ยพี่ฟ้า
โอ้
ขอจับมือหน่อยค่ะ
ได้
อันนี้จะไม่ฟิลบัตรห้าพัน
นี่นี่อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
หนูชอบพี่มากเลยค่ะนี่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เออ
ขอบคุณนะคะน่ารักจังเลย
เออ
ขอเซลฟี่หน่อยได้ไหมคะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
อ่า
เดี๋ยวแป๊บ
อ้าว
อ่ะ
นึงนะคะ
เออโป๊ะหมด
โป๊ะมาก
อ่ะอันนี้เป็นบทเรียนว่าหนูต้องเตรียมม
เตรียมมาเต
ต้องเตรียมพร้อมอ่
า
รียมมา
า
เพราะว่าเขาจะมาหยุดอยู่ที่เราคนเดียวไม่ได้เขาต้องเดินทั่วเลย
ไม่ได้ อ่านี่ถ่าย
ไอ้ยพี่
เออ
feel นี้เป็น feel นี้เออ
อ่าเป็น feel นี้
เห็นไหมก็จะบอกรักเอ่ยบอกรักใจกันได้
เป็นรักเอ่ยเตยหอมไปด้านนี้ครูสวัสดีครับเดี๋ยวขอไลฟ์แป๊บนึงคุณจะซ้อมยัง
รูปเดี๋ยวของ
พร้อมนะครับ
โอเค
เดี๋ยวแป๊บนึง
แล้ว
feel นั้น
เขาจะซ้อมแล้วเราต้องไปแล้วคุณผู้ชมจะร้องไห้แล้วเนี่ยอ่ะก่อนไปเดี๋ยวมาย้ำอีกรอบเรามีบัตรตอนนี้เหลือเท่าไหร่บ้าง
บัตร ห้าพัน นะคะจำนวน สี่สิบแปด ใบ
อ่าเหลือไม่กี่ใบแล้วพิมพ์ห้าพัน
เหลือไม่กี่ใบ
ได้อะไรบ้างบัตรห้าพันนะครับก็คือตอนก่อนเริ่มงานเนี้ยหลังจากรับบัตรแล้วจะได้ไปนี่เลยทัชมือแล้วก็ถ่ายรูปกับอิงฟ้า
เขาเรียกว่า วี ไอ พี
อืม
ใช่ อยากเป็นไหมเราวี
วี ไอ พีที่เป็น
ไอ พี
วี ไอ พี จริงๆก็คือจะไม่มีใครจะได้แบบนี้แน่นอน
ใช่ ใช่
เจอคอนเสิร์ตปุ๊บอะไรเสร็จปุ๊บเราจะไม่ให้ทุกคนรอเจอพี่ฟ้าแล้วเพราะว่าเราจะแบบคลุมพี่ฟ้าแล้วก็กลับเลยจะไม่ให้ใครเห็นนะวันนั้นน่ะเพราะว่ามันจะต้องพิเศษสุด
อ่า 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 อ่ะ และที่สำคัญได้ไปลุ้นไปอินโดนีเซีย
ดี
ๆใช
ด้วยเราจับบน่เวทีเลยนะจับแบบสดๆเลยลุ้นเลยว่าใครได้
เซีย
ใช่
ไป ครับผมและนอกจากจะบัตรด้านนอกฮอลเล็กสามเก้าศูนย์ก็
ดีจังเลยอ่ะ
จะได้อย่างที่จ่ายจบแค่นั้น
ใช่
แค่นั้น
อ่ะและที่สำคัญวันนี้เอาแก้กระหายคลายร้อน ไม่ใช่
นี่นะคะสามสี่เก้าหกขวดนะคะ
หกขวดสามสี่เก้านะปลาร้า ซี เอฟ มาเป็นกำลังใจให้อิงฟ้าของเรากันได้นะคร
ได้เลยันะคะ
บ ตอนนี้อิงฟ้าบอกว่า
บอกแล้วว่าอร่อยมากหอ
อยากให้ขาย
เออ
มมาก
ดี
เล่าให้ฟังได้ไหมพี่แชมป์มันเป็นปลาร้าวันนั้นน่ะพี่เขายำมาให้กินใช่ไหมยำมะม่วง
ใส่กับไข่เจียวได้นะ
แล้วเราก็แบบ
เออ
เอ้ยพี่เขาใส่ปลาร้าหรือเปล่าหรือว่าไม่ได้ใส่วะพี่เขาเลยหันมาพูดว่าเนี่ยพี่ใส่น้ำปลาร้าอิงฟ้าด้วยนะเราแบบเฮ้ยใส่ด้วยเหรอคือพี่แชมป์มันนัวปลาร้าแต่มันไม่มีกลิ่นอ่ะมันทำให้เรา
อ่า
อืม
สับสนเข้าใจปะ มันอร่อยมากจริงๆอันนี้ไม่ได้โม้ไม่ได้โม้นะครับผมก็ใครที่สนใจนะครับก็สามารถ
อ่า
เอฟ กันเข้ามาได้เลยในราคา
ราคาสามสี่เก้า
สามสี่เก้า สำหรับ ท่านผู้ผ่านไปผ่านมานะครับผมน้ำปลาร้าอิงฟ้าวันนี้เราเอาน้ำปลาร้าอิงฟ้ามาเสิร์ฟราคาสามร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับรับไปเลยหกขวด
หกขวด
อ่า
สำหรับใครที่รับนะคะ
ส่ง
เอฟ กันเข้ามาได้เลยโปรโมชั่นส่งฟรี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 
ฟรีทั่วประเท
อ
เทเทเท
ศ
่า อ่า เอฟ มาได้เลยนะครับน้ำปลาร้าอิงฟ้าอ่ะไปเดี๋ยวเราเดินไปด้านหลัง
อ่ะไปไปไปรับไปละ
ไปแล้วหรอ
เราไปนั่งของเรากันด้วย
ไป
ไปมาอะไรหยิบมาหอบข้าวหอบของเขาไล่เราแล้วไปทางไหนนะทีนี้
เขาจะทำการซ้อมกันแล้ว อย่าอย่าให้เห็น prop อะไรทั้งสิ้นนะพี่แชมป์ให้เห็นแค่เก้าอี้พอ
ไปยังไงล่ะไอ้หนุ่ม โอ้โห ไปเดี๋ยวเราเดินอ้อมด้านนอกนิดนึงแล้วเดี๋ยวเขาไปละ อ่า ทุกคนอย่าลืม ซี เอฟ มานะครับน้ำปลาร้าสามสี่เก้าหกขวดส่งฟรีนะครับเป็นกำลังใจให้กับอิงฟ้าช่วยกัน เอฟ ยอดจะได้แบบปังๆเลยนะครับฉลองยอดขายสูงๆอ่ะตอนนี้บัตร ห้าพัน พิมพ์มาได้เลยนะครับ มาเร็ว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 มาพิมพ์บัตร ห้าพันเท่ากับจำนวนหรือสามเก้าศูนย์เท่ากับจำนวนได้เลยนะครับ
เดอะสตาร์ใช่ไหมคะ ป้า
อ่ะเร็วมาพิมพ์มาได้เลยนะครับตอนนี้
ไปแล้วก็ตอบไปไปไปก็เดิน
ได้
เจอ
เจออีกแล้ว
เจอ
เจออีกแล้ว
เจอแม่อีกแล้ว
คอนเริ่มประมาณหนึ่งทุ่มถึงสี่ทุ่ม
ขายหมดยัง
อ่า
ขายหมดยัง
ฮะ
ยังเลย
โอ้โห
ขาดอีกประมาณ
ต้องต้อง F มาแล้วไหมนาทีนี้
ใช่เหลือประมาณสี่ล้านก็ควร
โอ้โหจบ
จริงเหรอ
หล่อเล่นหล่อเล่นบัตรห้าพันไม่ยัดนะครับคุณอรุณีพิมพ์ห้าพันเท่ากับจำนวนได้เลยนะครับ
ไม่แบบ
ใช่ค่ะ ถ้าใครที่ไม่อยากพลาดนะคะ บอกเลยว่าคอนเสิร์ตเนี้ยพิเศษ ไม่รู้จะพิเศษยังไงแล้ว
อ่า
ใครที่อยากจ้าบกับเพื่อนอ่ะก็
ใช่ไหม
F มาแค่นั้นแหละไม่อยาก
อ่า
ใช่เอ็มมา
พูดเยอะแล้วเจ็บคอ
อ่า
F ก็ F F
พูดเยอะไม่ได้
อ่า
ก็ต้อง F แค่นั้น
ใช่ครับผม
อ่า
วีแล้ววีแล้ว
วีแล้ววีแล้ว
วีนวีนวีนใช่ไหม
แม่วี
เอาเร็ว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 อ่ะ ไหนดูซิไปแอบดูซิว่าอิงฟ้าอยู่หรือเปล่า
อุ้ยพี่แชมป์อยากให้เห็นพื้นนะ
เออเนี่ย
ไอคิวมี
มิจู มิจู
อ่ะเราให้เห็นพี่ฟ้าแค่แป๊บเดียวเพราะว่าตอนนี้พี่ฟ้ากำลังพักผ่อนนะ
แป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวเราไปละ โอ้สู้ๆนะ ไอ้เต้า
นี่ไง อ๋อ พี่ฟ้าเข้าใจแล้ว พี่ฟ้าไปโดนนี่ไว้
นี่
หนู
อ่ะเดี๋ยวเราจะจากลากันไป
อ่ะ ใช่แล้ว
ในภาพนี้ก็ฝากไว้อีกทีหนึ่งละกันบัตร สองพัน นะคะเหลืออีก
หมดจะหมดแล้ว
อาจะหมดแล้วเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะฉ่ำเลย
บัตรสามเก้าศูนย์ใกล้จะหมดแล้วนะครับตอนนี้แต่ว่า ซี เอฟ มาได้สามเก้าศูนย์เท่ากับจำนวนหรือ ห้าพัน เท่ากับจำนวนนะครับ
ห้าพัน เข้ามาได้เลยนะคะ ห้าพัน เหลือจำนวนอีกนิดเดียวเท่านั้น
ใช่แล้ว
Exclusive สุดๆ
ใช่ครับแล้วก็น้ำปลาร้าอิงฟ้าหกขวดสามสี่เก้าเท่ากับจำนวนส่งฟรีนะจ๊ะ
เท่านั้นจบ
อ่า
เรามาอะไรมานี่เร็วมาขึ้นอ่ะฮะ
นะ
สำหรับวันนี้ดิฉันออนปรียเนซ่ามามูดีและ
มาลัยมาลัยก็ขาน
ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
หรือ ติง เป็นไฮดรอลิกนะครับ โอ้ยอะไรนะพี่ฟ้าบ๊ายบายนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวไว้มาอัปเดตให้จุ๊บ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 
กินช็อกโกแลตแล้วนะ
กินช็อกโกแลตกันอ่ะเร็ว F F F อ้าม
แฟน แฟนคลับเอามาให้
เร็วโอเคบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย